โอ้โดนแล้วนะครับล่าสุดชายชาวเขมรที่ทำตัวเป็นแกนนำประท้วงโครงการ CLV เนี่ยล่าสุดก็โดนจับเข้าสังเตไปแล้ว1คนนะครับก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในสังคมของคนเขมรเขาเลยนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยมันมีกระแสต่อต้านรัฐบาลฮุนมาเน็ตและก็นายฮุนเซนมันกำลังครุกรุ่นเลยนะ เนื่องจากหลักๆก็คือดันมีการเปิดเผยว่ากัมพูชาจะยก4จังหวัดที่มีเขตชายแดนติดกันกับเวียดนามให้กับทางเวียดนามนั้นเข้ามาดูแลเศรษฐกิจในบริเวณนั้นนะครับซึ่งเขาก็อ้างว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันยังไงเพราะเป็นแค่เวียดนามเนี่ยที่เป็นคนพัฒนาทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็เหมือนจะมีข้อแลกเปลี่ยนที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วหนึ่งอย่างนั่นก็คือทางเวียดนามจะมีการจ่ายไฟให้กับทางกัมพูชาใช้แบบฟรีๆกันไปยาวนานหลายๆสิบปีเลยนะครับแลกกับการที่เวียดนามได้ดูแล4จังหวัดของเขมรเขา ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันก็อยู่ในโครงการที่มีชื่อย่อว่าโครงการ CLV จริงๆก็มีประเทศลาวเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับมีการยก4จังหวัดให้เวียดนามดูแลเช่นเดียวกันแต่เท่าที่น่าหาข้อมูลดูหลายต่อหลายครั้งแล้วเนี่ยก็ไม่เจอนะครับว่าทำไมที่ประเทศลาวเขาถึงไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง จะมีแค่กัมพูชาเท่านั้นแหละที่จะไปเดือดเป็นร้อนกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็มีการทำแคมเปญเหมือนจะให้คนเขมรที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เนี่ยออกมาลงถนนกันเพื่อที่จะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของรัฐบาลในครั้งนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแค่คนเขมรที่อยู่ต่างประเทศที่กล้าลงถนนเดินต่อต้านโครงการนี้เป็นหลักเสียมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเขมรที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งเศสแต่ประชาชนเขมรที่อยู่ในประเทศเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีใครกล้าสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เริ่มมีบ้างประปรายนะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีการเปิดเผยว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยถูกรัฐบาลเดินทางไปจับกุมถึงที่บ้านตัวเองเลยนะครับ1คนเนื่องจากเขาทำตัวเป็นแกนนำแล้วก็ออกมารณรงค์ต่อต้านโครงการ CLV รวมถึงต่อต้านการตัดสินใจของนายฮุนมาเน็ตและก็นายฮุนเซนในครั้งนี้นะครับโดยพฤติกรรมของเขาก็คือเขาเนี่ยทำการขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็มีการติดธงเอาไว้ที่บริเวณรถนะครับแล้วก็มีการพูดผ่านเครื่องกระจายเสียงรณรงค์ให้ประชาชนชาวเขมรทุกๆคนออกมาลงถนนกันแบบที่เขาทำเพื่อที่จะเป็นการแสดงออกให้ทุกๆคนรู้ว่าคนเขมรภายในประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ แน่นอนหลังจากที่มันมีการทำพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นทางตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบตะลีตะเลือกเดินทางไปที่จังหวัดกำทงปมแล้วก็จับหนุ่มคนนี้ในทันทีนะครับพร้อมกับแจ้งข้อหาว่าเขาเนี่ยเป็นพวกยุยงให้ประชาชนนั้นเกิดความแตกแยก และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแก่ประชาชนรวมไปถึงขัดคำสั่งของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโทษที่หนักที่สุดนะครับ ทำให้หนุ่มคนนี้ก็ถูกจับยัดเข้าไปในซางเตในทันทีแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยว่าโทษของเขาเนี่ยมันต้องติดคุกกี่ปีหรืออะไรยังไงอันนี้เขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับแค่บอกว่าตอนนี้โดนจับเข้าคุกไปแล้วแต่มันก็มีการแถลงข่าวหลังจากนั้นเกี่ยวกับโทษในการกระทำที่มันเป็นพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้นะครับเขาบอกว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะรวมอยู่ในหมวดหมู่เกี่ยวกับความผิดฐานฆาตกรรมซะอย่างนั้นอยู่ในมาตรา 451 แล้วก็ 452 ประมวลกฎหมายอาญามีโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 30 ปี และหากผู้กระทำความผิดเป็นข้าราชการจะต้องได้รับโทษเบิ้ลเข้าไปอาจจะยาวนานจนถึงจำคุกตลอดชีวิตนู่นโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแค่ออกมาแสดงความเห็นต่างกับรัฐบาลนี่โดนยัดข้อหาความผิดฐานฆาตกรรมเลยเหรอครับเนี่ยมันไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้แล้วเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ารัฐบาลจับชายคนนี้เข้าคุกมันเป็นเหมือนกับการกระตุ้นให้ชาวเขมรอีกหลายๆคนนั้นลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ผมสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาความเรียบร้อยในสังคมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงต้องกลัวการลงถนนของประชาชนขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเขาถึงต้องถูกจับเขาก็ปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตยไม่ใช่หรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าสงสารเขามากๆเขาอุตส่าห์ทำเพื่อชาติแต่ต้องติดคุกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งทำแบบนี้ยิ่งจะทำให้ประชาชนชาวเขมรนั้นหมดความอดทนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือละครแค่ฉากหนึ่งเขาน่าจะโดนจ้างมาเพื่อเป็นตัวอย่างว่าไม่ควรที่จะทำเป็นแบบอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องรักษาความสงบสุขของบ้านเมืองถ้าใครที่มาก่อกวนคนนั้นจะต้องถูกจับมันก็ถูกต้องแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการยั่วโมโหประชาชนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงเก่งแต่กับคนเขมรมีชาวต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในกัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมดและพวกเขาก็ทำผิดกฎหมายทำไมตำรวจถึงไม่ไปจับคนพวกนั้นบ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็ทำได้แค่นี้แหละตำรวจเขมรจับแต่คนเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการปกครองระบบเผด็จการใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหรือว่าจะได้เวลาแล้วที่เราจะต้องลงถนนกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันโหดร้ายเกินไปแล้วประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นถ้าหากรัฐบาลเป็นพวกขายชาติทำไมพวกคุณจะต้องยกที่ดินให้กับพวกเวียดนามด้วยล่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่สนับสนุนให้ทำแบบนี้ทุกๆคนควรที่จะอยู่แบบเงียบๆดูแลครอบครัวดูแลเมียดูแลลูกดูแลพ่อแม่เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากเราลงถนนมันจะเกิดอะไรขึ้นและเราไม่มีทางชนะเขาได้หรอกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการยัดข้อหาให้กับประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้กัมพูชากำลังจะกลายเป็นเกาหลีเหนือคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนที่ปกป้องแผ่นดินหาว่าเป็นกบฏแต่คนที่ขายที่ดินกลับถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ดินของเขมรเป็นของเขมรทุกๆคนไม่ได้เป็นของครอบครัวใดครอบครัวเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศกำลังอยู่ในความสงบสุขทำไมพวกคุณถึงอยากจะถอยหลังลงคลองกันอีกรอบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาเวลาไปจับโจรน่าจะดีกว่าไหมตอนนี้โจรเยอะมากรวมถึงพวกแก๊งยาเสพติดด้วยพวกโจรออกอาละวาดแทบจะทุกๆคืนไม่เห็นมีตำรวจมาจับแต่แค่มีความเห็นต่างกับทางรัฐบาลแค่นี้ตำรวจถึงกับต้องรีบมาจับ ก็เอาความคิดเห็นของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะประมาณ 70 30% นะครับคือ 70% เนี่ยคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐก็ทำไม่ถูกต้องนะคือชายคนนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรที่มันรุนแรงและก็น่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายเลยนะครับแค่มีความเห็นต่างกับทางรัฐบาลก็ถูกจับซะแล้วส่วนอีก 30% เนี่ยก็คิดว่าจริงๆหนุ่มคนนี้ก็น่าจะโดนจับนะเพราะทำตัวเป็นแกนนำแล้วก็ยั่วยุให้คนเขมรเนี่ยออกมาลงถนนกันนะครับก็นานาจิตตังนะสำหรับความคิดเห็นของคนเขมรเขาแต่สำหรับตัวของน้าเองเนี่ยนะก็คิดว่าการกระทำแบบนี้มันไม่น่าที่จะต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับจริงๆถ้าหากจะจับเนี่ยก็จับมาปรับทัศนคติแค่นี้แล้วก็ปล่อยตัวไปก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่นี่เขาบอกว่าจับมาแล้วเนี่ยก็จับเข้าคุกกันในทันทีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดคุกยาวนานกี่ปีหรือว่ากี่ชาติแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ